สามารถเข้ามาเช็คได้ในแอปของท m o n e y Wallet โดยตรงเลยนี่เองครับผมเห็นไหมครับ <Wow. S 1> นี่นะครับผมสลิปการถอนเงินนี่เองนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนรับเงินฟรีเข้าท m ม n e y w a วล e ์แบบง่ายๆนี่เองนะครับเพียงแค่เราเก็บสะสมเหรียญพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับผมเหรียญตรงนี้นะครับมันจะรวมเป็นเงินให้กับเราด้านบนตรงนี้นะครับเราสามารถดูได้เลยนะครับทุกคนแล้วที่สําคัญนะครับถ้าเราเข้ามาทาภารกิจดาวโหลดแอปนะครับทุกคนดูนะครับนี่นะครับแต่ละแอปนะครับผมได้ตามนี้เลยนี่นะครับแอปนี้ได้ห้าหมื่นเหรียญแอปนี้ได้สองหมื่นหกพันสองร้อยเหรียญนะครับเหรียญที่เราได้มาทั้งหมดนะครับผมจากการทาภารกิจต่างๆนี่นะครับจะสามารถนะครับผมถอนได้นะครับทุกคน ็นครับหน้าที่2นะครับผมก็มีภารกิจให้เราทำนะครับมันจะเป็นการดู u t ท b e นะครับแอปมันจะเหมือนแอป u t u b บนั่นเองนะครับแล้วตรงนี้นะครับผมการถอนเงินนะครับขั้นต่ำเพียง10บาทนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองถอนให้ดูเลยนะครับผมนี่นะครับจำนวน100บาทนะครับสามารถเข้ามาเช็คได้ในแอปของ Money Wallet โดยตรงเลยนี่เองนะครับผมเห็นไหมครับนี่นะครับผมสลิปการถอนเงินนี่เองนะครับเข้ามาแล้ว100บาทนะครับถอนได้จริงนะครับทุกคนสำหรับแอปตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากทำนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนนั่นเองนะครับทุกคนแล้วสําหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับทุกคนกดเข้ามาที่คําอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับผมแอปแจกเงินฟรีโหลดได้เลยนะครับอย่าลืมใส่รหัสคำเชิญตามนี้นะครับแล้วก็กดลิงก์สีฟ้าเพื่อเข้าดาวน์โหลดได้เลยนะครับมันจะพาเรานะครับผมเข้าไปดาวน์โหลดที่เพจสโตนะครับนี่นะครับกดโหลดได้เลยนะนี่นะครับผมหลังจากที่เรากดโหลดและกดเข้ามาแล้วนะครับทุกคน ก็จะมาที่หน้านี้นะครับผมเขาก็จะให้เรากดอนุญาตนะครับเราก็กดอนุญาตไปนะและเขาก็จะแจกนี่นะครับผมเงินให้เราฟรีนะครับ225บาทนะครับผมก็กดเปิดเพื่อรับไปเลยนะครับมันก็จะมาที่หน้านี้นะครับผมสําหรับหน้านี้นะครับทุกคนก็จะเป็น การเชิญเพื่อนนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนนะครับผมเราจะได้รับเงินนะครับผมจํานวนอยู่ที่300บาทนะครับอันนี้เราก็สามารถกดเล่งได้ที่ตรงนี้นะครับผมถ้าตรงนี้นะครับทุกคนมาครบ300ตรงนี้นะครับผมเราก็จะได้รับเงินไปนั่นเองนะครับผมก็สามารถถอนได้นะครับสําหรับตรงนี้นะแล้วถัดไปนะครับผมก็มาล็อกอินเข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับผมเราจะได้รับเหรียญเพิ่มนะครับทุกคนมากดที่ตรงนี้นะครับผมนี่นะแล้วเราก็ล็อกอินไปเลยนะครับผมก็จะล็อกอินทาง g o o g l e นั่นเองนะครับ นี่ครับทุกคนหลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รับเหรียญมานะครับผมก็สามารถกดรับได้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มากดที่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะเป็นรูปดินสอนะครับกดเข้าไปเลยนะครับแล้วเรานะครับผมก็ใส่รหัสคาเชิญไปตามนี้ได้เลยนะครับก็จะได้รับเหรียญมานี่นะครับผมนี่นะ Y A C D Q M นะครับเราจะได้มา1 5 0 0เหรียญนะครับเหรียญนี้นะครับผมสามารถถอนเป็นเงินเข้าทูมอนี่วันเหรีได้นะครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับผมมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็จะสังเกตเห็นนะครับเราสามารถมาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับผมที่ตรงนี้นะครับผมเซตติ้งนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มาเลือกนี่นะครับผมก็จะเป็นภาษานะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการหาเหรียญแบบง่ายๆทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อเอาเหรียญไปถอนเงินเข้าทูมอนิวเวลดนะครับวิธีการหาเหรียญนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะกดรับเหรียญตรงนี้นะครับผมนี่นะครับมันมีให้ตลอดทั้งวันนะครับเราสามารถกดรับแบบนี้ได้เลยนะ แล้วนะครับผมก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินรับเงินประจําวันนะครับหรือว่าภารกิจหรือว่าชิงวงล้อนะครับ สามารถเข้าไปดูแต่ละอันได้เลยนะครับภารกิจประจําวันก็คือสามารถทําได้ทุกวันนะครับเพียงแค่เรานะครับผมทาการดาวน์โหลดแล้วก็เล่นแอปของเขานะครับผมก็จะเป็นการดาวโหลดเล่นแอปต่างๆนะครับเราจะได้อยู่ที่10บาททุกวันเลยนะครับทุกคนอันนี้ทําได้ทุกวันนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมหมุนวงล้อรับเหรียญฟรีนะครับตรงนี้ก็สามารถมาทําได้นะครับที่สําคัญนะครับผมสําหรับรางวัลใหญ่ตรงนี้นะครับเพียงแค่เราคลิกเพื่อเร่งตรงนี้นะครับถ้าจํานวนตรงนี้นะครับผมมันครบ300พอดีนะครับเราก็จะสามารถถอนออกได้นะครับ แล้วก็นะครับผมถ้าเราอยากมีสิทธิ์คลิกเพื่อเล่นแบบนี้นะครับเราต้องนะครับผมทำภารกิจเชิญเพื่อนนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับผมตรงนี้นะครับทำภารกิจดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแอปนะครับผมมี2แอปนะครับเราจะได้เล่นอยู่ที่2ทีนะครับกดรับแบบนี้นะทุกคนมันจะพาเราเข้าไปดาวน์โหลดที่เพจสโต้นะครับแล้วก็ทําตามภารกิจที่มันบอกนะการดาวน์โหลดแอปเดี๋ยวผมบอกแบบละเอียดเลยนะครับผมเพราะต้องทํานั่นเองนะครับมันได้เหรียญโคตรเยอะนะและอีกสําคัญนะครับผม การใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับเราจะได้มาอยู่ที่1,500เหรียญผมได้บอกไปแล้วนะครับต้องใส่นะครับทุกคนไม่งั้นนะครับทุกคนก็จะไม่ได้1,500เหรียญเลยนะครับแล้วก็มีอย่างนึงนะครับจะเป็นการดูวิดีโอหน้าที่สนะครับสำหรับการดูวิดีโอตรงนี้นะครับทุกคนมันจะเหมือน YouTube เลยนะครับแต่ว่าเราสามารถรับเหรียญได้เช่นกันนะครับกดดูวิดีโอตรงนี้นะครับเห็นไหมทุกคน ถ้าเราดูนะครับผมแต่ละกี่นาทีนะครับมันจะบอกอยู่นะครับว่าเราจะได้กี่เหรียญนะครับที่สําคัญนะครับเรานะครับผมสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้ด้วยนะครับถ้าวงกลมมันเต็มประมาณนี้นะครับแอปเหมือน YouTube ทั่วไปนะครับแต่ว่าสามารถถอนเงินได้นะครับแล้วสําหรับการถอนเงินนะครับผมเราต้องทาภารกิจก่อนนะครับผมก็คือการดาวน์โหลดแอปอย่างน้อย1แอปนะครับถึงเขาจะเปิดการถอนเงินให้กับเราในแอปนะครับทุกคนก็คือนะครับผมเราต้องมาดาวน์โหลดแอปนะครับเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปนะครับเราต้องเลือกแอ นะครับผมมีหลายแอปนะครับอย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างเป็นแอปตัวนี้นะเองนะครับผมนี่นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับก็ดูนะครับผมว่าเขาให้เราทําอะไรนะครับนี่นะ นี่นะครับผมรับและเปิดแอปนะครับผมก็คือกดตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปที่เพจสโตนะครับเราก็จะได้อยู่ที่21,000เหรียญแล้วนะครับแล้วก็ใช้แอปสัก23นาทีในวันถัดไปนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับเปิดแอปของเขาค้างไว้นะครับผมสัก 2- 3นาทีนะครับผมเล่นแอปของเขาประมาณนี้นะครับผมเราจะได้อีก10,000เหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทานะครับผมกดรับแบบนี้นะครับทุกคนมันจะพาเราเข้าไปดาวน์โหลดนะครับผมที่ g l e p l a y Store นะครับกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทําตามภารกิจทีี่เอะกก้้บบดลย ดาวโหลดแล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมเล่นแอปของเขาอีก2-3นาทีนะครับ แค่นี so ้เองนะครับทุกคนสําหรับการทําภารกิจดาวน์โหลดแอปนะครับโหลดได้ทุกแอปเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีนะครับผมการถอนเงินตรงนี้นะครับผมได้บอกไปแล้วนะครับเราก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับผมสําหรับการถอนนะก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ติดปัญหาอะไรนะครับผมสามารถสอบถามผมได้เลยนะครับอันสุดท้ายนะครับผมจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับผมบอกไปแล้วนะครับเชิญเพื่อนนะครับผมเราก็จะได้รับเป็นส่วนแบ่งรายได้มาด้วยนั่นเองนะครับผมสามารถดูได้เลยนะครับแอปนี้สามารถถอนได้จริงทําฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับใครที่ไม่เคยทานะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วก็รีบทําตามผมได้เลยนะ